โต เอเตจตารโรเทเวตามหาเทวา พุทธปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนา พุทธภารวตาธรรมภารวตา สังฆภารวตา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ นำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านนะครับแม่ เป็นสิริมงคลที่นี่ที่นี่ วัดมงคลเทพนั้นประดิษฐานพระพุทธ ปฐมบรมมหาอนันต บารมีศรีวิริยะ พระพุทธ ปฐมบรมมหาอนันต บารมีศรีวิริยะ งดงามและมี เรื่องราวที่มาที่ไปนั้น หลากหลายอันซีน เป็นสิริมงคล สุดๆไปเลยครับ
โตขึ้น ให้หยุดใจอยู่ไว้ที่กลางดวงเล็บใส ส่งใจเข้ากลางดวงดวงสว่างขึ้นโตขึ้นดวงเล็บใสที่กลางดวง เป็นดวงใสสว่างโลก ให้ใจของเรา บริสุทธิ์ผ่องใสด้วยบุญ ส่งใจกลางดวงนะครับ หยุดให้หยุดกลางกลางดวงเล็บใส เมื่อหยุดแล้ว สติเกิดปัญญาเกิด เป็นจุดเริ่มต้น เข้าสู่มรรคผลนิพพาน เข้าถึงมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลัน ท้ายที่สุดนี้โยมปรารถนาสิ่งใดที่ตั้งมั่นในสัมมาทิฏฐิแล้วตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานกันต่อ ขอให้สมปรารถนากันทุกทุกประการ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิจิตัง สันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารัสโสยะถามณิโชติรัสโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ให้โยมและครอบครัวทุกท่าน ตั้งมั่นในสัมมาทิฏฐิ เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้บุญนี้ญาติพี่น้องของเราตั้งแต่บิดามารดาปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาบุตรธิดาสามีข้าทาสบริวาร ตลอดถึงเจ้าหนี้เจ้าสินเจ้ากรรมนายเวร เจริญด้วยมนุษย์สมบัติจักรพรรดิสมบัติจนถึงนิพพานสมบัติทำมาค้าขายประกอบอาชีพการงาน เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยเงินทองข้าวของอุปโภคบริโภคทำอะไรก็สะดวกสำเร็จโดยเร็วโดยไวให้มีความคล่องตัวมีความปลอดภัย ในการ
สุดๆไปเลยครับ อันนี้ผมซูมภาพซูมวิดีโอเข้าไป ได้ยินเสียงสวดมนต์ เบาๆ ได้ยินเสียงเคาะระฆังได้ยินเสียง นกร้องธรรมชาติดีๆเพลินๆ ได้ยินเสียง พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระอาจารย์ท่านได้ สอนธรรมะ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ฟังแล้วชื่นใจ ชื่นใจจริงๆ นี่แหละครับ เป็นสิริเป็นมงคลทุกย่างก้าวในสถานที่แห่งนี้ วัดเทพมงคล อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ปลื้มปีติ ชื่นใจ เย็นวูบวาบวูบวาบไปทั่วร่างกาย เย็นวูบวาบวูบวาบไปทั่วร่างกาย เห็นพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลเรืองฤทธิ์สีทองอลา ที่นี่ที่นี่วัดมงคลเทพ ตำบลปากน้ำ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา